เป็นไงละเหมือนเดรวอร์รูริจากบานกูจริงฟัดฟ้าลันฟังใหดีมาชาวเมืงไทยนะรู้อยากที่ข่าวันเน่าต้องกลิ่นคลุงชนดาวเคียมับสัญญาณได้เลยหรอ f อพซเป็นผ่านหัวมึงยังกระโพโดเป็นหมกควนันในน้ามากรูดไงล่าง,ต,งต่างใจยังไม่เปิดกล้องมึงไนอกเกมชอบแทลลลื่จนจนจบปรอัพอพระแม่รองรักแกดูยวุยไหย้อแมงคู่พโดนต้อกลับแรงไทยทาเป็นรคให้ไม่สศักดีไดนะ้รับเลยไวย้คีคุยสะเกใจช่วยไหมละส You cry loud but act cowardly, hip-hop critically Play victim, play fool, now face accountability Use humans as shields, now what's your plan? Innocents die while you hide behind your Instagram Fake news flooding minds, rotten echo chambers Gas lit, lies spread, faster than real life dangers You never analyze, just follow the trend Truth bends, now you blend with the dead And a warrior speaks with honor, not a meme But your are cheer while children scream โยโอเวใครเขาก็เจ็บแต่มึงแทบเหมือนไม่รู้สึกเปิดดีก็เปิดกลับมาเล็กจะโยกัสนาโยคีย์บอร์ดทริปตัวต่อแหละอตลกักมึงปล่อยให้มันถูกเยียบเพราะอยากดีไล่หรอตามนนอักบักแค่ใจชสัแค่ใจช่วยหสัแค่ใจช่วยไหมเล e ย a i n i n g j u s t i c through the sky not sympathy you scream peace but your post b r e a t h i n